เจ็ด มรดกโลกทางวัฒนธรรมที่ต้องไปเยี่ยมชมสักครั้ง อันดับที่ เจ็ด นครวัดและนครธม ประเทศกัมพูชา ปราสาทหินขนาดมหึมา สร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบสอง ใช้หินมากกว่าพีระมิดแห่งกีซ่าซะอีก อันดับที่ หก มาชูปิกชู ประเทศเปรู เมืองลึกลับบนเทือกเขาแอนดีสที่ถูกซ่อนมานานกว่า สี่ร้อย ปี ก่อนถูกค้นพบโดยบังเอิญในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด อันดับที่ ห้า ทัชมาฮาล ประเทศอินเดีย อนุสรณ์แห่งความรักสร้างจากหินอ่อนขาว ใช้เวลาสร้างกว่า ยี่สิบสอง ปี และเปลี่ยนสีไปตามแสงในแต่ละช่วงวัน อันดับที่ สี่ เมืองเพตรา ประเทศจอร์แดน นครสีชมพูที่แกะสลักจากภูเขาหิน ซ่อนตัวอยู่กลางทะเลทราย พร้อมระบบชลประทานอันน่าทึ่ง อันดับที่ สาม กำแพงเมืองจีน ประเทศจีน สิ่งก่อสร้างที่ยาวที่สุดในโลกกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร ใช้แรงงานนับล้านในการสร้าง และได้รับฉายาว่ากำแพงหมื่นศพ อันดับที่ สอง พีระมิดแห่งกีซ่า ประเทศอียิปต์ สุสานฟาโรห์ที่เก่าแก่กว่า สี่พันห้าร้อย ปี สร้างด้วยหินกว่า สองจุดสาม ล้านก้อน และยังเป็นปริศนาทางวิศวกรรมจนถึงทุกวันนี้ อันดับที่ หนึ่ง โคลอสเซียม ประเทศอิตาลี สนามกีฬาขนาดยักษ์ของโรมัน จุผู้ชมได้ แปดหมื่น คน เคยใช้เป็นเวทีสู้รบของกลาดิเอเตอร์ และมีระบบหลังคาปิดเปิดได้ด้วย แล้วคุณอยากไปที่ไหนมากที่สุดใน